รายนี้เนี่ย แล้วเขาไม่เจออะไรผิด เราก็จะเป็น record ที่ดีไง เป็นเหมือนเด็กดีของกรมสรรพากรไงฮะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครที่จะกล้าสมัครเข้าโครงการนี้ เพราะการตรวจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตรวจนะ มัน มันปวดหัวหลายอย่าง ใช่ไหมคะ ต้องไปรบกันอีกหลายเรื่อง นะคะ คือ เอ่อ คำว่าครบถ้วนนะมันก็อธิบายอย่างนี้ก็คือนำรายได้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาบันทึกเพื่อให้ได้รายงานตามฐานะที่แท้จริงถูกต้องและทันเหตุการณ์นะคะ แล้วก็เอามานำ นำมาใช้ในการตัดสินใจได้นะคะ ทันการก็เพื่อว่าจะเอามาตัดสินใจนะคะทำได้ไหมทำบัญชีให้ถูกต้อง คือฟังดูมันเหมือนง่ายนะ ปิดบัญชีเดือนต่อเดือนเนี่ยนะคะ แต่นิติบุคคล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะบอกว่าไปบอกเจ้าหน้าที่บัญชีแล้ว แต่เขาจะบอกว่าทำไม่ทัน ทำไม่ไหว งานมันเยอะนะคะ เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ถูกฝึก นักบัญชีบ้านเราเนี่ย ไม่ได้ถูกฝึกให้ปิดบัญชีเดือนต่อเดือน แล้วเขาก็ตอบตามความเคยชินของเขาว่ามันทำไม่ได้นะคะ แต่อย่างตัวเองหรือว่าหลายๆคนที่พอจบ จบออกมาแล้วก็ไปทำงานในพวกบริษัทต่างชาติที่เขาปิดบัญชีทุกเดือนเนี่ย เราก็ปิดกันได้เนี่ย ทำไมปิดไม่ได้นะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นการจะทำให้ได้เนี่ย ต้องไปเปลี่ยนความเชื่อของนักบัญชีของเราก่อนว่ามันทำได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาเชื่อว่าทำไม่ได้แล้วมันจะสำเร็จไหม มันไม่สำเร็จนะคะ มันทำได้มันไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำได้อันแรกที่จะบอกก็คือว่าผู้บริหารต้องเห็นความสำคัญของการทำบัญชีก่อน มันธรรมดาของทุกองค์กรถ้าผู้บริหารไม่ตามไม่จิกไม่กัดมันจะได้ไหมฮะ ไม่ได้ก็ไม่มีใครไม่มีใครทำนะคะ นักบัญชีก็ต้องมีความเชื่อว่ามันทำได้ โปรแกรมบัญชีนะคะ คือบางครั้งเนี่ยที่เขาบอกว่าทำไม่ได้เนี่ย เพราะหลายๆอย่างมันยังเป็นงานซ้ำซ้อน เช่นการทำบัญชีด้วยการลงตัวเลข Excel ใช่ไหม ซื้อก็ Excel ขาย Excel แล้วก็เอามาจับรวมๆ คือมันทำให้เขาเรียกอะไร Double Job แทนที่จะทำงานครั้งเดียว มันวิ่งไปหมด ไม่ใช่ต้องมาทำทีละอันทีละอัน เพราะฉะนั้นโปรแกรมบัญชีถ้าเรารู้จักใช้เนี่ย เราคีย์งานปึ้งอันเดียวเนี่ยมันวิ่งไปหมดแล้วลูกหนี้ขาย ถูกไหมฮะ ไม่ใช่ต้องมานั่งหยอดทีละ worksheet แล้วมันก็จะผิดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกโปรแกรมนะคะ ระบบเอกสารที่ดีนะคะ ระบบเอกสารที่ดีหมายความว่า เช่นความสมบูรณ์ของเอกสารที่เมื่อเมื่อเช้าอธิบายไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แต่เรื่อง แวต แต่เรื่องภาษีเงินได้เนี่ย ถ้าเราไปซื้อของและได้ใบเสร็จที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย พอเรามาลงบัญชีเนี่ยนะคะ ถ้าไม่สมบูรณ์ปุ๊บ กรมสรรพากรจะบอกว่าอันนี้คืออะไรฮะ ค่าใช้จ่ายต้องห้าม รู้จักไหมฮะ ค่าใช้จ่ายต้องห้าม สมมุติเราจ้างใครสักคนหนึ่งมาซ่อมอะไรในออฟฟิศเรานะคะ หนึ่งหมื่นบาท เสร็จแล้วเราบอกขอใบเสร็จใบนึงสิ เขาก็ให้บิลเงินสด แล้วก็เขียนว่าหมื่นหนึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายต้องห้าม เพราะว่าใบเสร็จใบเนี้ยไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์เพราะอะไร เพราะว่ามันไปเข้ากับกฎของสรรพากรตัวหนึ่งในประมวลที่บอกว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ จำอันนี้นะคะ ทำไมมันไม่สมบูรณ์คือพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ บิลเงินสดเปล่าๆใบเดียว แล้วมีเขียนว่าหมื่นหนึ่ง บอกได้ไหมว่าใครรับ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยแทนที่เราจะเอาไปหักเพื่อให้การกำไรเราน้อยลง ใช่ไหม กำไรน้อยลงก็เสียภาษีน้อย แต่เมื่อหมื่นหนึ่งบอกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามก็คือหักไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเงินเราจะหายไปเท่ากับยอดเนี้ยคูณด้วยจำนวนภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นผู้บริหารก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ ดูง่ายๆ นักบัญชีของคุณเนี่ยนะ เขาก็จะทำง่ายๆ ถ้า ถ้าเขาไม่อธิบายอะไรคุณ คุณมีค่าใช้จ่ายต้องห้ามมาเหรอ อ๋อ มันมี มีการจ่ายเงินใช่ไหม มีการตัดเงินในบัญชีเนาะ แต่ใบนี้ไม่เรียบร้อย เขาก็ลงว่าเป็นอะไรฮะ เงินยืมกรรมการ เพราะเขาไม่รู้จะลงอะไรให้คุณอีก ใช่ป่ะ ค่าใช้จ่ายสรรพากรก็ไม่ให้ เขาก็ลงเงินยืมกรรมการ ดีไหมฮะ เพราะฉะนั้นงบการเงินไหน เอ่อที่มีเงินยืมกรรมการเยอะๆก็คือไอ้พวกนี้แหละ พวกที่คุณทำไว้ไม่เรียบร้อยทั้งหลายแต่คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะแล้ววันหนึ่ง สรรพากรก็จะมาตามคุณว่างบนี้ทำไมเงินยืมกรรมการมันเยอะคือเขาดูออกเลยว่า เนี่ยระบบบัญชีไม่ดี นะคะ อ่านั่นคือเรื่องระบบเอกสารนะคะ ความเข้าใจและความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆนะคะ เอ่อ เราเนี่ยในฐานะผู้บริหารเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า นักบัญชีเนี่ย ก็เหนื่อยเหมือนกันนะต้องเป็นคนตามเอกสารจากฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราที่เป็นบิ๊กบอสเนี่ยเราไม่บอกแต่ละแผนกว่าให้ความร่วมมือกับนักบัญชีหน่อยเนี่ย ก็จะไม่ไม่มีเขาไม่ตามไม่ให้ไม่เพราะฉะนั้นนักบัญชีก็ลงบัญชีปิดบัญชีไม่ได้ทันการหรอก นะคะ อ่ะ ผู้บริหารที่เห็นความสำคัญของการทำบัญชี นะคะ ทำยังไงถึงจะเห็นความสำคัญของการทำบัญชีก็คือว่า ทุกเดือนเนี่ยคุณควรจะ เดือดร้อนที่จะบอกนักบัญชีว่าต่อไปนี้ฉันอยากจะได้งบทุกเดือนนะภายในวันอย่างน้อยวันที่ยี่สิบ ของเดือนถัดไป แล้วคุณก็ต้องตามอย่างจริงจังนะคะแล้วคุณก็ต้องบอกฝ่ายอื่นด้วยว่าให้ส่งเอกสารให้เขาให้ทัน นะแล้วช่วยแก้ปัญหานักบัญชีด้วยว่าไอ้ที่บอกว่าทำไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเพราะอะไรช่วยไปแก้ปัญหาให้เขาด้วยไม่ใช่สั่งอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวเขาก็บอกว่าเขาทำไม่ทัน ลงไปดูว่าปัญหาคืออะไรนะคะ เอ่อ ถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะคะอันนี้ดีที่สุดคือปิดภายในวันที่สิบ แต่เรายังไม่ต้องหวังขนาดนั้นหรอกยี่สิบก่อนแล้วค่อยๆค่อยๆลงมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอปิดบัญชีเสร็จเนี่ยคุณก็เอา report เนี่ย นะแล้วก็จับ ฝ่ายต่างๆเนี่ยมานั่งประชุม รายได้รายจ่ายของใครเป็นยังไง นี่คือการบริหารแล้วก็ดูว่า ตัวไหนมันผิดปกติ นะคะ นะแล้วก็มาปรับ แผนกลยุทธ์ในการค้าขายต่างๆนะนี่นี่คือการทำบัญชีสมัยใหม่นะคะ นักบัญชีควรจะเป็นยังไงนะ ลองติ๊กนักบัญชีของคุณนะคะหนึ่งมีความรู้และประสบการณ์ด้านบัญชีและภาษี อันนี้ก็น่าจะมีนะคะไม่งั้นคงไม่รับมานะคะ อันที่สองมีความรู้เรื่องระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ นะคะ อ่าคือเรื่องนี้เนี่ยที่จะเน้นก็คือว่า หลายๆบริษัทเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์บัญชีจริงๆแต่พอเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยใช้แต่ฟังก์ชัน จี แอล รู้จักไหมฮะ จี แอล หมายความว่าลงแต่เดบิตอะไรเครดิตอะไรสุดท้ายแต่ไม่ได้ลงเอกสารตั้งแต่ระบบซื้อระบบขายอะไรต่างๆเพื่อให้มันเชื่อมโยง นะคะ จี แอล หมายความว่า ไปเอาไปเก็บเอา Excel ที่เก็บไว้แต่ละเรื่องเนี่ยแล้วค่อยมาหยอดใส่ ซึ่งมันทำให้เสียเวลานะเพราะฉะนั้น คำว่ามีความรู้เรื่องระบบบัญชีคอมเนี่ยหมายความว่า ใช้โปรแกรมบัญชีอย่างเต็มประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุด นะคะ ส่วนใหญ่ ถึงแม้โปรแกรมราคาไม่กี่หมื่นเนี่ยมันก็มันก็ทำได้อะไรมากมายแต่ว่าคุณใช้มันได้ครบหรือเปล่านะคะ อันที่สามคือต้องมีความรู้และตอบสนองในเรื่องบัญชีบริหาร เช่นอะไรบัญชีบริหารคืออะไร เช่น เอ่อเราขาย Product เรามีหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ย บัญชีที่ออกมาได้เนี่ยมันควรมี report ว่าผลิตภัณฑ์ A B C เนี่ยกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ไม่ใช่เอาตัวเลขมารวมกันแล้วเราจะดูออกไหม บัญชีบริหารมันต้องแยกได้เพื่อเราจะได้จัดการกับแต่ละตัวได้นะคะ มีหัวใจบริการ มีไหมคะนักบัญชีของคุณ ใครมีนักบัญชีอยู่ในในออฟฟิศมั้ง ส่วนใหญ่ก็จะบ่นนะคะว่านักบัญชีเนี่ย ยังไงฮะ คุยกับใครไม่รู้เรื่อง นักบัญชียุคใหม่จะต้องเอ่อ เหมือนเห็นคนอื่นเป็นลูกค้า เห็นแผนกอื่นเป็นลูกค้านะคะ ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ร่วมมือกับใครนะคะ แล้วมันก็มาเชื่อมโยงกับข้อต่อไปคือว่าต้องมีความสามารถในการสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจ นะคะ ในเรื่องความซื่อสัตย์จงรักภักดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็โอเคนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือปิดบัญชีให้เสร็จเดือนต่อเดือนได้นะนักบัญชีที่ดีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ นักบัญชีหาง่ายไหม ปัญหาใหญ่ของทุกวันนี้เนี่ยของทุกบริษัทเนี่ยก็คือว่า นักบัญชีที่เราจ้าง เปลี่ยนงานบ่อย สมมุติว่าคนหนึ่งคือสมัยก่อนเรียนหนังสือนะคะ สมัยเรียนเนี่ยรุ่นพี่ก็จะสอนว่าไปทำงานที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยทำให้ได้สองปี เพื่อเก็บ record ของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ มันยังได้อะไรอ่ะสองปีต้องได้อะไรมาบ้างนะคะแต่นักบัญชีสมัยนี้ทำนานเท่าไหร่ฮะ หนึ่งปีก็เก่งแล้ว นะบางทีมาสองสามเดือนก็ไปหมดแล้วนะคะ ลองนึกดูว่าการเข้าออกของนักบัญชีเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันทำให้ระบบบัญชีล้มเหลว ถูกไหม คนเก่าไม่รู้ทำไว้ยังไง คนใหม่มา เอาสมมุติคนเก่าทำไว้เละเลย คนใหม่มานั่งดู โอ้ ไม่ไหว ไปดีกว่า ใช่ไหม เอามา มาใหม่อีก ไปอีก ไปอีก มัน มันไม่ได้โซมันก็พันไปเรื่อย นะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่อง outsource ใช่ไหมฮะ เราจะมีนักบัญชีเองดี หรือเราจะจ้างคนอื่นทำ อะไรดีกว่ากันคะ ทำไมเดี๋ยวนี้เราจ้างเมดใช่ไหม เราไม่สามารถจ้างโดยตรง เพราะมันเดี๋ยว เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวออก เดี๋ยวอะไร เหมือนกัน เพียงแต่อยากจะบอกว่าเราก็ต้องรู้จักเลือกว่าจะจ้างใคร คือก่อนที่คุณจะไปจ้าง outsource เนี่ย สำนักงานบัญชีเลยก็ตาม ก็ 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 checklist ตามเนี้ย ทำได้ไหม ปิดบัญชีมาให้ทุกเดือนได้หรือเปล่า อันนู้นอันนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่า outsource เนี่ยเขาก็จะโฆษณาว่าอะไร เขาจะช่วยประหยัดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงประหยัดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าคุณจ้างพนักงานมาคนหนึ่ง คุณต้องเสียค่าอะไรมั่ง โต๊ะเก้าอี้ แน่ๆ ใช่ไหมฮะ สวัสดิการโบนัส แต่ outsource เสียไหม ไม่เสีย นะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ เอ่อ no staffing worry no more training คือไม่ต้องเอาคนใหม่มาสอนงานใหม่เอาไปอีกแล้วสอนอีกนะคะ เอ่อ อะไรเนี่ย สอบถามได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือเอามาจากคำโฆษณาของพวก outsource ต่างประเทศนะคะ มาเรื่องโปรแกรมบัญชีนะคะ ส่วนใหญ่ใช้โปรแกรมบัญชีกันไหมคะ ใช้กันหรือยัง โอเค ใช้แล้วก็ดีนะ ก็คือเวลาเลือกโปรแกรมบัญชีก็คือหนึ่งรองรับความต้องการอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่ว่าต้องรองรับให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องการ เอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว บางคนเวลาเลือกโปรแกรมบัญชีเนี่ย อันนี้ก็อันนี้ขาดไป อันนี้สรุปว่าจะเขียนใหม่ เขียนเองดีกว่า เพราะว่าของตัวเองต้องมีอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างงู้น แต่อยากจะบอกว่าโปรแกรมบัญชีเนี่ยเขาถูกศึกษามาดีแล้วว่าอันนี้เป็นระบบที่ดี ดีแล้ว เป็นมาตรฐานแล้ว บางครั้งที่เราเขียนเอาเองเนี่ยมันมาตรฐานหรือเปล่า มาตรฐานของเราไง แล้วบางทีเนี่ยมันทำให้เละ หนึ่งระบบก็เละ สอง คนเขียนคนเนี้ยจะอยู่กับเราไหม คือปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยของการเขียนโปรแกรมเองคือว่าอะไร คนพัฒนาเนี่ยพอมันจะแก้อะไรเนี่ย ปีหน้าใช่ไหม แวตจะเป็นสิบใช่ไหมฮะ ไอ้คนเขียนไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะ มันแก้ไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือข้อเสียอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อโปรแกรมบัญชีกับบริษัทที่เชื่อถือได้อะ พัฒนามานานอะไรเงี้ย เขาไม่หนีไปไหน แต่ถ้าคุณเขียนเองเนี่ยนะ ก็จะเจอปัญหาเรื่องโปรแกรมเมอร์ไม่รู้หายไปไหน แก้ไม่ได้ หรือเรียกมาแก้ ต้องอีกเท่าไหร่นะคะ อันนั้นเรื่องหนึ่งนะคะ นั้นวิธีดูก็คือเนี่ยรองรับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วไม่ต้องแบบต้องไปเสียเงินอีกกี่แสนเพื่อจะซื้อเพื่อให้เขียนให้มันได้ของเราอีกนิดนึง แต่โปรแกรมบัญชีสำหรับ เอส เอ็ม อี เนี่ย สองสามหมื่นเราก็ซื้อได้แล้ว เต็มระบบนะคะ เอ่อ เป็นโปรแกรมที่ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแปลว่าอะไร มันปรับเปลี่ยนบางอย่างได้ด้วยตัวเราเอง อย่างที่บอกว่า แวต จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถแก้ที่ master ของมันด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่ต้องไปจ้างเขามา เอ่อ เสียค่าเปลี่ยนให้เป็นสิบนะคะ เรื่องของใช้ง่ายนะคะ แล้วก็บั๊ก บั๊กเนี่ยคืออะไร ก็คือว่ามันคงต้อง คือโปรแกรมบัญชีเนี่ย ตอนเราเลือกอะ หน้าตามันเหมือนกันหมดอะ ฟังก์ชันก็คล้ายๆกันหมด แต่ต้องดูว่าการพัฒนาของแต่ละองค์กรนั้นเนี่ย มันยาวนานแค่ไหน มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ายิ่งพัฒนานานต่อเนื่องเนี่ย บั๊กมันก็จะน้อยลงนะคะ ไม่เกินงบประมาณนะคะ บอกแล้วอย่าขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะ อ่า แล้วก็ดูผู้พัฒนาด้วยนะ อย่างที่บอกอะ พัฒนามาต่อเนื่องนะ มีจำนวนผู้ใช้มากๆ แล้วก็ผู้ที่ขายตัวนี้ด้วยว่ามีประสบการณ์ไหมนะ บริการหลังการขายดีไหม มีความรู้ด้านบัญชีหรือเปล่านะ เพราะบางแห่งรู้แต่ ไอ ที พอเราติดเรื่องบัญชีเขาก็แนะนำเราไม่ได้นะคะ ระบบบัญชีที่ดีนะคะ ทุกวันที่รับเงินมาเนี่ย ต้องนำเข้าธนาคาร ทีนี้ e-commerce เนี่ยเข้าอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ยังไงก็เข้าธนาคารอยู่แล้วหรือเปล่า มีการจ่ายเงินสดไหม มีไหมคะ มีเหมือนกันเหรอ ปัญหาของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเรื่องเงินเนี่ยนะคะ แล้วก็โยงไปถึงระบบบัญชีด้วย ก็คือว่าเราเนี่ยไม่มีวินัย เงินจากการค้าขายใช่ไหมเงินเอาอยู่ในมือเราเอาเดี๋ยวเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอาเงินนี่แหละซื้อ แล้วนักบัญชีมันก็ trace ไม่ได้ไม่รู้เงินหายไปไหนอ่ะขายได้เท่านี้แต่เงินมันไม่เหลือเท่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราอ่ะต้องแยกกระเป๋า เงินของธุรกิจกับธุรกิจขายได้ก็เข้าบัญชีบริษัทไปนะคะ ส่วนไหนเงินของเราไอ้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ของเรา อย่าไปอย่าไปปนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราปนกันเนี่ย เวลาที่เราถูกตรวจเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันจะน้อยลงทันทีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยบัญชี bank statement บริษัทเนี่ย ค่าแชร์ ค่าเล่าเรียนลูก ค่านู้นค่านี้ส่วนตัวอยู่ในนั้นทั้งนั้นนะคะ อันนี้ไม่ควรนะคะ เอ่อ การจ่ายเงิน หรือว่าการรับเงินจากลูกค้าเนี่ย ถ้าไม่ใช่โอนเงินเข้าบัญชีบริษัท คือพยายามให้มีการรับเงินสดให้น้อยที่สุด เพราะอะไรฮะ มันเป็นช่องทางการทุจริตนะ บางทีคนเราแรกๆก็ไม่ได้ไม่ได้มีความคิดหรอกแต่ เอ๊ะ มันชักมีเงินให้เราถือเยอะ แล้วก็ถือหลายวันนะ เจ้านายก็ไม่ได้สนใจเนี่ย ขอยืมไปหมุนก่อนแล้วกัน ใช่ไหมฮะ คือครั้งแรกก็คิดว่าจะหมุนสองวันแล้วมาคืน แต่บางทีเอาไปใช้อะไรฮะ เล่นการพนัน นึกว่าเดี๋ยวถอนทุนแล้วมาคืน ปรากฏว่าเล่นเสีย ไม่มีจะจ่ายนะคะ ฉะนั้นต้องระวัง นั่นคือการรับเงิน การจ่ายเงิน การจ่ายเงินส่วนใหญ่ ให้จ่าย account payee only ทำได้ไหม จ่ายก็ไม่จ่ายเงินสด ไม่จ่ายเงินสดให้กับใคร เพราะว่าอะไร มันมีทุจริต หรือเช็คเงินสดก็เหมือนกัน อันนี้เจอมาเยอะแล้วค่ะ นักบัญชีนี่แหละเป็นคนเขียนให้ แล้วก็ถ้าเรายอมให้มีการจ่ายเช็คเงินสดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเคยมีนักบัญชีที่ทำให้เราเนี่ย เอาบิลที่เบิกแล้วเนี่ยมาเบิกอีก ด้วยเงินสด เสร็จแล้วก็ไปเบิกเงินเอง อันนี้เกิดบ่อยมาก ถึงบอกว่าพยายามอย่าจ่ายอะไรด้วยเช็คเงินสด ด้วยเงินสดนะคะ เอ่อ นะแล้วก็เวลาจ่ายเงินเนี่ย ต้องมีใบเสร็จใบกำกับที่สมบูรณ์ นะคะ อันนี้ก็ฝ่ายอื่นๆนะฮะ คือนักบัญชีเนี่ยจะปวดหัวตรงที่ว่า เวลา ในกิจการบางทีเบิกขอ advance ไปซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วต้องมาเคลียร์ หนึ่งไม่มาเคลียร์ สอง มาเคลียร์แต่ไม่มีเอกสาร หรือเอกสารไม่เรียบร้อย พวกนี้มันก็จะลงบัญชีลำบาก มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามของท่าน มันเป็นภาระภาษีของเราเนี่ยแหละ นะ ไม่ใช่ใครเดือดร้อนนะคะ นะ ประโยชน์ นะคะ ปิดบัญชีทุกๆเดือนเนี่ย แล้วดูอะไร นะ งบกำไรขาดทุนนะคะ ก็เล่าให้ฟังแล้วว่ามันควรจะเป็นยังไง คือถ้า เรามี profit center หรือมีหลายๆ product เนี่ย งบมันควรจะแยกได้ไหม หรือมีหลายๆ project หรือบริการหลายๆแบบ แล้วแยกเพื่อให้ดูง่าย นะคะ แล้ว ต้องมีช่อง percent to sale เสมอ ทำไมต้องมี เพราะอะไรฮะ เพราะสรรพากรดูตัวนี้ ถึงเราจะไม่มีเนี่ย เวลาสรรพากรเขาไปวิเคราะห์ เขาจะทำว่าร้อยละต่อยอดขายของค่าใช้จ่ายแต่ละตัวรายได้อันนู้นอันนี้เป็นยังไง อย่างที่บอกว่า net profit ratio เท่าไหร่ ก็คือกำไรสุทธิต่อยอดขายกี่เปอร์เซ็นต์ นั้นเราดูเราก็ดูก่อนนะคะ แล้วตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าในโครงสร้างค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า เออ ตัวไหนมันกี่เปอร์เซ็นต์ คือสำหรับตัวเองที่ตรวจงบการเงินนะคะ สมัยก่อนนี้ทำงานในบริษัทที่เขามี สิบ กว่าบริษัท แล้วเราต้องเป็นคนตรวจ เราจะตรวจยังไงให้มันเร็ว มันก็จะเรียกว่า management by different ก็คือใช้วิธี compare ใช่ไหม สมมติว่าใช้ percent to sale ของ บริษัท A ก่อน นะคะ แล้วก็ compare มาเลย เดือนนี้เดือนเจ็ดนะคะ ก็มันต้องมีละตั้งแต่มกรามา แล้วเราดูแค่เปอร์เซ็นต์เนี้ยว่าโดย average ค่าใช้จ่ายตัวเนี้ย มันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วเดือนไหนมันผิดปกติ เราก็ค่อยลงไปจับที่เดือนนั้น มันจะช่วยเราได้ ไม่งั้นเราตรวจไม่ไหวแล้วค่ะ นะคะ นั้นเหมือนกัน เอ่อ เหตุผลของไอ้เปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยคือมันมีประโยชน์ นะคะ เปรียบเทียบเดือนปีที่ผ่านมา เปรียบเทียบงบประมาณ เปรียบเทียบ เอ่อ ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม เมื่อกี้ที่แนะนำว่าให้ไปถามทีมกำกับ ถ้าได้มาก็เอามาใส่ แล้วเวลาเราปิดงบเราก็มาดูว่าเรากับค่าเฉลี่ย อยู่ที่เท่าไหร่ นะคะ เอ่อ นอกจากจะได้ประโยชน์ในแง่ของ เอ่อ สรรพากรแล้วเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์ในแง่การบริหารงานของเราใช่ไหม เพราะเราจะรู้ว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเขาเท่าไหร่ แล้วเราล่ะอยู่ เท่าเขาดีกว่าเขาหรือแย่กว่าเขา เราจะได้ปรับตัวนะคะ นี่เป็นสำหรับ เอ่อ management นะคะ นะคะ ก็ เปอร์เซ็นต์ to sale ก็หน้าตาประมาณนี้ นะคะ อย่างนี้ค่ะ เอ่อ กำไรสุทธิปี สองพันเจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ สองพันแปด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติเราทำรายงานตรงนี้ออกมาเนี่ย แล้ว ก่อนที่เราจะส่งพงดห้าสิบเนี่ย เราเห็นแล้ว สมมติว่าเราอยู่ที่ปี สองพันแปด เอ๊ะ ปีนี้ สิบสอง ปีที่แล้ว สิบห้า นะ ถ้ายื่นไปอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวสรรพากรต้องมาถามแน่เลย ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องแก้เป็น สิบห้า เสมอไป แต่คุณจะต้องมีเหตุผลที่เตรียมไว้ ถูกไหม คือถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ คือถ้ามันผิดปกติ คุณก็ไปปรับซะให้มัน มันอาจจะได้ สิบห้า ก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณก็ต้องเตรียมคำตอบไว้ว่าทำไมปีนั้นมัน สิบสอง เพราะอะไร นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ เอ่อ งบการเงินที่เทียบกับ งบประมาณ อันนี้เป็นวิธีที่ฝรั่งชอบใช้ คือกำหนดงบประมาณไว้ล่วงหน้า แล้วเวลา จะ ซื้ออะไรเนี่ย ถ้าไม่เกินงบประมาณก็ให้นะคะ แล้วเราก็เอามาเทียบดู นะคะ อันนั้นเรื่อง เอ่อ งบกำไรขาดทุนนะคะ Cash flow เรื่องของ cash flow เนี่ยไม่ค่อยห่วง เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะทำ ทำไหมฮะ เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่จะดูวันนี้เงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ ดูไหม หรือไม่ ไม่มีใครดู ส่วนใหญ่จะดูตัวนี้ แต่จะไม่ค่อยสนใจเรื่องกำไรขาดทุนงบดุลอะไรไม่ค่อยดู นะคะ อันนี้ก็ cash flow ที่ส่วนใหญ่จะทำก็คือเงินจะเข้า เท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่นะคะ อันนี้ โปรแกรมบัญชีมันจะทำให้ คือถ้าเราบันทึกบัญชี ให้ทันการ นะ วันต่อวันเนี่ย แล้วใน ใน เอ่อ ในการบันทึกเนี่ย เราจะบอกว่า credit term เท่าไหร่ ทั้งขายทั้งซื้อ นะคะ ซอฟต์แวร์ก็จะดึงมาให้เราเลยว่า week นี้เงินจะเข้าเท่าไหร่ จะมีเงินต้องออกเท่าไหร่ ก็ดูจาก credit term ของเรานั่นแหละว่า กี่วันนะคะ แล้วมันจะมาเข้าในช่วงไหน อันนี้ก็จะช่วยให้เราประมาณ เงินของเราได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์บัญชีก็ทำได้อีก คือบางทีเนี่ย เคยถามตัวเองไหมว่า เอ๊ะ ค้าขายได้เยอะแยะแล้วเงินหายไปไหน เคยไหมคะ โปรแกรมนี้มันก็จะจะรายงานตัวนี้ก็จะบอกว่าเงินเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ investing เอาไปลงทุนเท่าไหร่ เอาไปจ่ายดอกเบี้ยแบงค์เท่าไหร่นะคะ เอาไปซื้อทรัพย์สินเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะบอกได้ว่าทำแล้วเงินหายไปไหนนะคะ e-commerce นี่มี มีขายเครดิตไหม ส่วนใหญ่เงินสดใช่ไหมคะ เป็นธุรกิจที่โชคดีมากๆเลยนะ ไม่มี ไม่มี เอ่อ ไม่มีหนี้ ไม่มีลูกหนี้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ สักวันหนึ่งสมมติว่าคุณต้องค้าขายโดยให้ credit term นะ ก็ต้องสนใจกับงบจัดอายุลูกหนี้ หมายความว่า ต้องคอยมาดูว่า ใครลูกค้ารายไหนที่ค้างเกินกว่า credit term ธรรมดา แล้วก็คอยตาม นะคะ เพราะว่า พวกเราเนี่ย ขายก็ขายไปดูขายดี แต่ว่า เก็บเงินไม่ได้ คือมันค้างอยู่ในลูกหนี้นะ มีแต่ตัวเลขแต่ไม่มี ไม่มีเงิน เพราะว่าเราไม่ตามหนี้นะคะ อันนี้ก็งบ จัดอายุลูกหนี้ ก็ ก็ง่ายๆ เขาก็จะบอกว่าอย่างนายโรเบิร์ตเนี่ย นะ เป็นหนี้ ถ้าเป็นปัจจุบันเท่านี้ เป็นหนี้ที่เกินกี่วัน เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปดูว่า ใครที่เกิน เกินกับ ระยะเวลาที่เราให้ credit term ก็พยายามหมั่นตาม แล้วเราก็จะไม่มี